ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับฉลามหัวค้อนสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นฉลามหัวค้อนที่มีหน้าตาแปลกๆเนาะมันคือ Winghead Shark นะครับ ปกติฉลามหัวค้อนหน้าตามันก็แปลกอยู่แล้วเมื่อเทียบกับฉลามทั่วไปนะครับ ซึ่งฉลามหัวค้อนเอง Hammerhead Shark ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งนอกจาก Winghead Shark ที่หัวมันยาวกว่าฉลามหัวค้อนทั่วไป เราก็จะมาดูฉลามหัวค้อนที่มีหัวสั้น ไม่สั้นธรรมดามันสั้นและแคบมากนะครับเรียกว่าหัวของมันนั้นเล็กจนมันจะรวมเป็นหัวเดียวซึ่งก็เหมือนฉลามทั่วไปแล้วนะคือหัวมันเกิดจะเหมือนฉลามทั่วไปแล้ว แต่เราก็เห็นว่าเป็นฉลามหัวค้อนสายพันธุ์หนึ่งอยู่นะครับเพียงแต่หัวของมันนั้นลักษณะความกว้างของหัวค้อนของมันเนี่ยแคบเล็กมากนะครับโดย Bonnethead Shark นะครับเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ฉลามหัวค้อนที่มีขนาดเล็กแล้วก็หัวที่มีลักษณะเด่นชัดมากนะครับโดยปกติมันจะอาศัยในชายฝั่งน้ำอุ่น แล้วก็อพยพไปตามฤดูกาลนะครับและมันจะอยู่ในภาคน้ำของฝั่งแถบอเมริกาเนาะเพราะมันอยู่แถบนั้นนะครับลักษณะของมันอย่างที่บอกไปนะครับหัวของมันเนี่ยมีลักษณะเป็นหัวค้อนหรือไม่ก็จอบซึ่งจะเรียกภาษาในเชิงวิทยาศาสตร์ว่า cephalofoil นะครับแต่ขอเรียกภาษาบ้านๆว่าหัวค้อนแล้วกันเรียกที่บอกหัวค้อนของมันนั้นเล็กที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ฉลามหัวค้อนทั้งหมดนะครับ ตัวมันจะมีสีน้ำตาลเทาด้านบนส่วนด้านล่างสีมันก็จางกว่าเหมือนฉลามทั่วไป โดยปกติฉลามสายพันธุ์นี้เนี่ยขนาดจะไม่ใหญ่มากนะครับอยู่ราว 2-3 ฟุตหรือประมาณ 60 เซนถึง 90 เซนติเมตรนะครับ โดยจะมีใหญ่สุดที่เคยเห็นก็ประมาณ 1.5 เมตรนะครับ ก็เรียกว่าไม่ใหญ่มากเนาะ โดยตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ โดยรูปแบบการอาศัยอยู่ของมันนะครับ Bonnethead Shark เนี่ยมันก็เป็นฉลามที่รวมตัวเป็นกลุ่ม อยู่ในเขตร้อนนะครับ โดยจะว่ายน้ำเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณ 5-15 ตัวนะครับ ถึงแม้จะมีรายงานว่ามีการพบเห็นรวมเป็นฝูงใหญ่เป็น 10 ถึงหลายร้อยตัวก็มีบ้างนะครับจนถึงหลักพันก็มี โดยมันก็เคลื่อนไหวตามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำเนาะ ซึ่งก็เหมือนฉลามทั่วไปที่เป็นฉลามหากินตามปกติคือมันต้องว่ายน้ำเพื่อการหายใจ ถ้ามันไม่ว่ายมันก็จะจมน้ำแล้วก็ตายนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษหนึ่งของฉลามหัวค้อนสายพันธุ์นี้คือการกินของมัน Bonnethead Shark การกินของมันช่วงแรกมันก็เหมือนฉลามค้อนทั่วไปคือมันจะกินกุ้งกับปูเป็นส่วนใหญ่นะครับรวมถึงหอยแล้วก็ปลานะครับโดยพฤติกรรมการอาหารของมันฉลามหัวค้อนก็คือมันใช้หัวค้อนของมันเนี่ย ในการปล่อยเซ็นเซอร์เหมือนแบบคลื่นไฟฟ้าเพื่อตามหาว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเนี่ยซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายตรงไหนบ้างในการหาอาหารนะครับโดยเมื่อจับพวกสัตว์กระดูกแข็งอย่างพวกปูเนี่ยมันก็ใช้ฟันมันบดกระดองของมันนะครับแล้วก็ใช้ปากของมันในการดูดเข้าไปในปากเพื่อกลืนนะครับและสิ่งที่พิเศษหนึ่งของฉลามพันธุ์นี้ที่ต่างจากฉลามทั่วไปก็คือมันเป็นสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ซึ่งแต่ว่าแปลกมากแม้แต่หมู่ฉลามด้วยกันนะครับเพราะนอกจากไอ้ปูกุ้งปลาเล็กที่มันกินเนี่ยมันกินหญ้าทะเลด้วยนะครับอาหารที่พยูนชอบกินกันฉลามหัวค้อนสายพันธุ์นี้ก็กินนะครับซึ่งมีการพบว่ามีหญ้าทะเลจำนวนมากถึง 62.1% ในลำไส้ของมันนะครับเรียกว่ามันกินเยอะอยู่นะคือมันไม่ได้กินแค่แบบ กินเป็นของหวานเล่นน่ะคือมันกินเป็นปกติเลยนะครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าที่มันกินหญ้าทะเลเนี่ยเพื่อป้องกันลำไส้หรือกระเพาะมันเนี่ยเวลามันกินปูเข้าไปแล้วกระดองมันแข็งเนาะกลัวมันจะครูดใน อวัยวะภายในนะครับจึงอาจมีการกินหญ้าทะเลเพื่อแบบรองรับการแรงกระแทกงั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับซึ่งผมลองหาข้อมูลใน Google ดูว่าฉลามกินพืชเนี่ยมีเขาแปลไทยบางอย่างก็มีนะครับในแฟนเพจของ Pen Age ก็ไม่กระพูดถึง Bonnethead เหมือนกันซึ่งมีชื่อไทยด้วยคือฉลามหัวหมวกคลุม ซึ่งสำหรับผมแล้ว มันเรียกยากใช่ไหมฉลามหัวหมวกคลุมฉลามหัวหมวกคลุมฉลามหัวหมวกคลุม ก็เลยขอเรียก Bonnethead Shark มาแล้วกัน Bonnethead มันยังดูคล้องจองง่ายกว่านะหัวหมวกหัวหมวก มันเหมือนเราเล่นคำหัวหมูกุ้ง โดยข้อมูลเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในขั้นสมมติฐานนะครับ ว่าทำไม Bonnethead เนี่ยถึงกินหญ้าทะเลรวมถึงสาหร่ายด้วยนะครับ ซึ่งก็บอกว่า Bonnethead เนี่ยจริงๆมันกินในช่วงวัยรุ่นช่วงแรกพอโตขึ้นเนี่ยมันก็กินพืชน้อยลงนะครับแต่ช่วงแรกเนี่ยเรียกได้ว่ามันกินบริโภคสาหร่ายอย่างมากมากถึง 90% ของสัดส่วนอาหารที่กินไปทั้งหมด จนเรียกได้ว่ามันจะกลายเป็นสัตว์กินพืชอยู่แล้วนะโดยเขาบอกเพิ่มเติมว่าในขั้นตอนต่อมาที่การศึกษาและวิเคราะห์เนี่ยถึงสัดส่วนของสาหร่าย ที่ร่างกายที่ฉลามเวลากินแล้วย่อยสลายนะครับ เพราะปกติเวลากินอาหารเนี่ยก็จะย่อยสลายก็ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมซึ่งพอมีการทดลองเนี่ยก็พบว่า Bonnethead Shark เนี่ยมีความสามารถในการย่อยสลายดึงสารอาหารเอาจากสาหร่ายได้นะครับคือเอามาใช้เป็น สารอาหารในชีวิตประจำวันได้เลยอ่ะ คือไม่ใช่กินแค่ว่าเอาถ่วงน้ำหนักหรือว่าเอามาคลูดในกระเพาะอาหารหรืออะไรก็ตามเนี่ยโดยเอนไซม์ที่ทำการย่อยสลายเซลลูโลสในสาหร่ายนั้นเนี่ย จะเป็นเอนไซม์ beta glucosidase นะครับซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่พบว่าฉลามนั้นผลิตเอนไซม์นี้ได้ด้วยในร่างกายนะครับ เรียกว่านอกจากหัวของมันที่แปลกกว่าฉลามหัวค้อนทั่วไปเนี่ย รูปแบบร่างกายการกินของมันก็แตกต่างเช่นกันนะครับ แต่แน่นอนว่าที่บอกไปว่าพอมันโตขึ้นเนี่ยมันก็กินสาหร่ายหรือพืชน้อยลงนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีการศึกษาอยู่ว่าทำไมพฤติกรรมของฉลามวันนี้ถึงแตกต่างจากฉลามทั่วไปนะครับ ก่อนนว่าน่าสนใจสำหรับตัว Bonnethead Shark นะครับ โดยการผสมพันธุ์นะครับ ตัวเมียเมื่อโตเต็มที่เนี่ยตัวมันก็ยาวตั้งแต่81เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวผู้ที่บอกตัวเล็กกว่านะครับมันเจริญพันธุ์ได้ตั้งแต่ตอนมีขนาด60เซนติเมตรแล้วและมันสามารถออกลูกถึง12ตัวนะครับโดยจะเกิดช่วงปลายฤดูร้อน แล้วก็ต้นฤดูใบไม้ร่วงนะครับโดยมีขนาดตั้งแต่12ถึง13นิ้ว โดย Bonnethead ก็มหัศจรรย์เช่นกันนะครับเรียกว่ามันก็แตกต่างฉลามหลายสายพันธุ์เนาะเพราะช่วงตั้งครรภ์ของมันนั้นก็สั้นที่สุดในบรรดาฉลามด้วยกันเองด้วยนะครับ โดยกินเวลาเพียง 4.5 ถึง 5 เดือนเท่านั้นนะครับ และบางครั้งก็สามารถออกลูกได้โดยไม่ต้องมีตัวผู้เข้าผสมพันธุ์นะครับเรียกว่ามันก็ปรับตัวได้เก่งในธรรมชาติเนาะ โดยความอันตรายของมันที่มีต่อมนุษย์นะครับซึ่งด้วยความที่มันตัวเล็กและหัวแบบนั้นด้วยเนี่ย มันจึงไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับและอย่างหนึ่งสายพันธุ์ของมันค่อนข้างจะขี้อายด้วยนะครับโดยสถานที่ที่มันอยู่ในปัจจุบันนะครับ สายพันธุ์ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่บริเวณนอกชายฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ โดยมีอุณหภูมิน้ำอุ่นประมาณ 21 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งที่ที่มันอยู่เนี่ยก็ไล่ไปตั้งแต่นิวอิงแลนด์แต่มันก็หายากแล้ว แล้วก็ยาวจนไปถึงอ่าวเม็กซิโกและบราซิลนะครับ และจากแคลิฟอร์เนียตอนใต้ไปจนถึงเปรูตอนเหนือ และช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณแคโรไลนาแล้วก็จอร์เจียนะครับส่วนฤดูอื่นอย่างใบไม้ผลิหรือแม้แต่ฤดูใบไม้ร่วง ก็จะพบที่ฟลอริดา แล้วก็อ่าวเม็กซิโกนะครับส่วนฤดูหนาวมันก็จะย้ายพื้นที่ไปยังเขตเส้นศูนย์สูตรซึ่งน้ำอุ่นกว่านะครับ โดยบ่อยครั้งนอกจากบริเวณน้ำลึกที่มันอยู่เนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณปากแม่น้ำตื้นอ่าวที่มีหญ้าทะเล แล้วก็ส่วนจะเป็นโคลนแล้วก็พื้นทรายนะครับเรียกว่ามันก็อยู่หลายที่แหละ แต่อยู่ในโซนอเมริกาเท่านั้นนะครับ โดยในปัจจุบันนะครับ ตอนแรกเนี่ย bonnethead สมัยก่อนเนี่ยทาง IUCN จัดว่ามันยังไม่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เรียกว่ามีความกังวลน้อยอะสนะคือแบบยังมีจำนวนประชากรเยอะอยู่นะครับ แต่ต่อมาตั้งแต่ช่วง 30 กว่าปีเป็นต้นมาเนี่ย จำนวนประชากรมันก็ลดลงอย่างมากนะครับ เรียกว่าไวมากมากกว่า 50% นะครับทำให้บางเขตของอเมริกาที่มันเคยอยู่เนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ คือไม่มีแล้ว โดยในปัจจุบันนั้นทาง IUCN เนี่ยในปี 2020 เนี่ยจัดว่ามันอยู่ในเกณฑ์ใกล้สูญพันธุ์นะครับ เรียกว่าข้ามลำดับไปไกลมาก เพราะว่า ไอ้ less concern เนี่ยคือแบบกังวลน้อยเนี่ยคือมันยังไม่ถูกคุกคามไม่ซ้ำอ่ะ มันต้องมีลำดับเนาะใกล้ถูกคุกคาม ถูกคุกคาม อยู่อันตรายแบบนั้นนะครับ แล้วใกล้สูญพันธุ์เนาะ เรียกว่าเพียงเวลาไม่กี่สิบปีเนี่ย ประชากรของมันก็ลดลงฮวบฮาบเหมือนกับฉลามสายพันธุ์อื่นนะครับ โดยสาเหตุก็ basic ฉลามเนาะ นอกจากครีบของมันเนี่ยเอาไปทำหูฉลาม ถึงแม้บางเขตอย่างอเมริกาเนี่ยก็ไม่ใช่พื้นที่ที่ เขาจะเอาฉลามมาทำหูฉลามบ่อยเนาะ แต่ด้วยความที่มีการประมงแบบใช้อวนน่ะ ที่ปกติก็จับกุ้งปูหรือปลาพันธุ์อื่นเนี่ย แต่ฉลามหัวค้อนสายพันธุ์นี้เนี่ยก็จะติดมาด้วยนะครับ รวมถึงมีการตกปลาเพื่อการกีฬาทางการประมงแล้วก็ความเสียหายต่อธรรมชาตินะครับทำให้ที่อยู่อาศัยมันก็ถดถอยน้อยลงไปเนาะ ความเสื่อมโทรมของบริเวณชายฝั่งนะครับ ทำให้ปัจจุบันนี้ bonnethead shark ก็จัดในหมวดสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เช่นกันเหมือนฉลามสายพันธุ์อื่นเนาะ ซึ่งเมื่อเทียบกับไอ้คลิปก่อนอันนี้ winghead shark เนี่ยพบว่า bonnethead shark เนี่ยมีคลิปทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สงสัยฉลามหัวค้อนแถวเอเชียเนี่ยไม่ค่อยมีการทำสารคดีกันเลยเนาะคือแบบไม่มีการถ่ายรูปจริงจังไม่มีการถ่ายวิดีโอเนาะ ถ้าเกิดไปอเมริกาเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็มีการศึกษามากขึ้นเนาะมีการถ่ายสารคดีนะครับ ทำให้มีรูปถ่ายของ bonnethead ถูกจับแล้วก็ bonnethead ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ย มันก็มีอยู่ประปรายนะครับก็นับว่าเป็นฉลามหัวค้อนที่มีหัว ค่อนข้างจะพิลึกดีเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับฉลามหัวค้อนทั่วไปเนาะ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าเกิดอยากผมทำเกี่ยวกับฉลามสายพันธุ์ใดอีก ก็มาเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ